สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> สวัสดีแล้วก็ลุกหนี <laughs> นี่เตรียมของมาท่านแล้ว มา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 กินข้าว กินข้าวกัน เลิกงานกลับมาแล้วพี่น้องเมื่อนี้บ่ได้ไปต้อนร้านอาหาร หยุดวันศุกร์เนาะค่ะเนาะสวัสดีพี่น้องปองไปวันศุกร์เนาะค่ะนำบ่ไปได้ถ่ายคลิปแล้วบ่มีเวลา มามานี่พาพี่น้องมากินส้มตำกินของเท่าที่มีค่ะ มีทอดเนื้อ ทอดเศษเนื้ออีนางได้มาจากร้านนั่นแหละ มันมีข่าวพามากินตำอันเนี้ยตำขนมเส้น แล้วก็ผัดหมี่โคราช แซลมอนรมควันพ่อใหญ่เฮ็ดเอง เห็นไหมเนาะพี่น้อง <laughs> ทานกัน เมื่อเช้านี่ส่งคือสิบ่สำบายค่ะเนี่ยนั่งกินข้าวเสร็จแล้วสิไปกินยา กินยาที่ฟรีแล้วก็นอนพักจักหน่อยพ่อใหญ่บ่อยู่กำลังสิกลับมาแหละอีนางเฮ็ดข้าวแลงมาให้แล้วล่ะ ตำเมนูเส้น กินของเท่าที่มีอยู่ในบ้านพี่น้อง เส้นขนมจีนนี่เหลืออยู่เครื่องห่อโดนละเส้นหมี่ก็เหลืออยู่เครื่องห่อคือกันบ่ได้ซื้อของมื้อนี้บ่ได้ไปซื้อหยังแซ่บ บรรยากาศข้างนอกครึ้มๆคือเก่าพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ถามมาว่าปลาแซลมอนรมควันคาวบ่ บ่คาวเด้อ บ่คาว แซ่บ เว้ย ทรงสิเป็นไข้อะ เลยอยากกินอีหยังแบบส่วงๆ เบบี้แครอทพี่น้อง ของอีนางที่ป้าปลูกเอง <laughs> หน่วยตะปูตะปิ <laughs> ตำใส่พริกแห้ง พริกแดง พริกสดเบิด บ่มี บ่ทันได้เข้าในเมือง ช่วงนี้ออกพรรษา ผู้ใดไปทำบุญอยู่ไสกันแน่นอนจ้ะเนาะ ปีนี้นางบ่ได้ไปเฮ็ดไสเลย ทุนบ่พอ เงินบ่พอ บ่ว่าจะอยู่นอร์เวย์หรือว่าอยู่ทางไทย บ่ได้ไปเฮ็ดบุญไสเลยพี่น้อง ปีที่แล้วบ่เหรอ อีนางยังได้ไปทอดกฐินอยู่เด้ ทอดกฐินอยู่วัดไทยนี่ล่ะ อยู่วัดไทยอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่ล่ะ อยู่ดรัมเมน ไปกับหมู่ทางกุน อีนางเฮ็ดทอดมัน ทอดมันปลา ไก่ทอดโคราชไป ไปเฮ็ดโรงทาน แล้วก็ไปทอดกฐิน พาพ่อใหญ่ไปนำ พ่อใหญ่ลาวว่าลาวบ่เคยเห็นว่าซั่น แต่พ่อใหญ่ลาวเป็นคนที่บ่ค่อยอินกับเทศกาลอิหยัง บ่ว่าหยังก็แล้วแต่ บ่ว่าจะของทางไทยหรือว่าของทางประเทศนอร์เวย์เอง ลาวบ่ค่อยอิน ลาวก็ว่าแปลกๆ ว่าซั่น ลาวก็ถาม เป็นหยังเฮาคือเฮ็ดอาหารมาเยอะ แล้วมาแจกคนอื่น ว่าซั่นเด้อ เป็นหยังจะต้องให้เงินพระ ให้เงินวัด เป็นหยังเขาคือบ่เฮ็ดงาน ว่าซั่นเด้ ถามน่ะ <laughs> อีนางก็เลยอธิบายให้ลาวฟังอยู่ เอาโคกกันเด้อพี่น้อง อีนางก็อธิบายให้ลาวฟังอยู่ ว่าบ้านเมืองของฉัน ประเทศของฉัน ศาสนาของฉัน เขานับถือกันแบบนี้ แต่ว่าคนบ่อินนะพี่น้อง ขนาดลาวศาสนาคริสต์ ลาวยังบ่อินกับศาสนาของลาวเลย ประเทศนอร์เวย์ก็คือบ่ห้าม บ่บังคับ บ่หยัง บางคนเขาก็บ่นับถือศาสนาหยังเลย ผัดหมี่แซ่บพี่น้อง ผัดหมี่โคราช เป็นหยังคือผัดหมี่โคราช มันเป็นสูตรโคราชเอง โดยเฉพาะ ก็คือผัดปรุงเครื่องไปเลย ใส่พริกผงลงไปในนั้นเลย แต่เสียดายอีนางบ่มีอันผัก หวานอยู่เด้ แครอท หมูบ่มีก็เลยลักเบคอนพ่อใหญ่ใส่ <laughs> เนื้ออีนางเอาเนื้อออกมาสเต็กให้พ่อใหญ่ แล้วก็พอสเต็กเสร็จ สเต็กบ่ต้องสุก แบบว่าเอาแค่ดาดๆ กระทะจั่งซี้นะ เสร็จแล้วก็เอาไปตุ๋นในน้ำซอส น้ำซอสสีน้ำตาล น้ำซอสพริกไทยดำ ตุ๋นเป็นชั่วโมงค่ะพี่น้อง ตุ๋นจนกว่ามันจะเปื่อย เสียวฟัน ฟันผุแน่นอนเลย โอ้ย อีกตั้งปีหนึ่งอยู่ก็สิได้กลับไทย เฮ็ดฟันอยู่นี่แพง แพง แพงมาก แพงมากๆ เฮ็ดฟันอยู่นี่นะ คันเป็นเด็กน้อยนะฟรีอยู่ เด็กน้อยฟรี แต่พอเด็กน้อยอายุ 18 ปีนี่ก็จ่ายเงิน เสียเงินเท่าไหร่ 18 หรือ 16 วะ จำบ่ได้ละ อิ่ม กินผัดหมี่กับทอดเนื้อ ใส่เค็มหน่อยพอ พ่อใหญ่มาแล้วมั้ง ดู ดู พ่อใหญ่มาละ
Ropte du? Sa du noe?
Ja.
Hva sa du?
Nei, jeg ringer deg.
Nå?
Nei.
Jeg snakker jo med deg. Har du ringt etterpå?
Mm.
Har du ringt etterpå?
Mm.
Ja, rart. Det var ikke for meg du har ringt nå.
Er du sulten?
Bitte litt. Er laks du spiser?
Mm.
Det er snart tomt for laks. Hva har du?
Det var steak. Oi. Beef. Og jeg liker brun saus.
Hva, du har ikke ringt meg. Du har ringt noen andre, da.
Ja.